สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงวันที่ 2 ตุลาคม ถึง 23 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสบดี ราชาแห่งโชคลาภโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิของท่าน และอยู่ในตำแหน่งมหาอุดที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เรือนปัตตนิคือเรือนแห่งคู่ครอง การแต่งงาน ความสัมพันธ์ คู่ค้า การเป็นหุ้นส่วน และการติดต่อกับผู้อื่นนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุดโคจรมาสถิตณเรือนนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในด้านความสัมพันธ์และการร่วมมือ เช่น การมีคู่ครองที่มีฐานะ มีหลักมีฐานดี ได้รับประโยชน์ ได้รับความร่ำรวยจากคู่ครอง สถานะทางสังคมสูงขึ้น อยู่ในชนชั้นของเศรษฐีค่ะ